การเพิ่มสินค้าเมทัลชีทแบบละเอียดนะครับ เริ่มต้นเรามา เลือกกลุ่มสินค้าเมทัลชีทก่อน ผมจะเพิ่ม จุด30 เขียว ตัวอย่างนี้สมมุติว่าเรามี 2 แบบคือเขียวนอกกับเขียวจิงโจ้ ตัวนี้ก็เป็นพิมพ์นอกไปด้วย หน่วยนับเป็นเมตร ทุนมาเมตรละ100คงเหลือผมสมมุติว่าเหลืออยู่ 2,000 เมตร จุดสั่งซื้อ 200 เมตร ให้ซื้อ ติ๊ก สินค้าต้องระบุขนาด หน่วยความยาวเมตร จำนวนเป็นแผ่น แล้ว F2 บันทึกก่อน จากนั้นมาคลิกตัวเลือกครับ อันนี้ว่างๆ เราจะเริ่มแบบว่างๆกัน ตรงนี้ ขอให้พิมพ์เลข 01 ก่อนนะครับ เราจะไม่เริ่มที่คำว่าลอน เพราะเวลามันถูกเรียงเนี่ยลอนมันจะอยู่ข้างล่างตามตัวอักษร 01 จะทำให้ลอน 760 เนี่ยอยู่ ด้านบนทันทีเลย Enter เข้ามา ราคาขาย A คือหน้าร้านนะครับ 120 ขายช่าง 110 ขายค้าช่วงร้านวัสดุที่มารับไป 101 ขายเซลล์ 80 สำหรับร้านไหนไม่มีนะครับ ก็เอาเท่าที่มี ตัด 1 อย่างเช่นผมเอาอีกสักอันนึงนะครับ เป็น <coughs> ครอบข้าง 304 ถ้าคุณมีแค่ราคาเดียวก็ใส่แค่นี้นะครับ ที่เหลือก็ 0 0 0 304 หาร 3 แบบนี้เลยนะครับ ก็คือใส่แค่นี้พอแล้ว มาต่อกันครับ ครอบข้าง 304 เสร็จไป 457 หาร 2 คราวนี้ถ้าจะกลับไปแก้ข้างบนก็เพียงแค่คลิกนะครับ คลิกแล้วก็แก้ไขเลย Enter อันนี้ขอเป็น 90 นี้ขอเป็น 70 คีย์เวิร์ดสำคัญคือไม่จับเมาส์นะครับ ให้ Enter เป็นการบันทึกทุกครั้ง Enter จะบันทึก แก้ไขอะไรให้ Enter จนสุดตรงนี้นะครับ เป็นการบันทึกให้จบแถว ต่อไปจากครอบข้างเป็นครอบจั่ว ตั้งแต่ลอนสเปน Snap Lock PU Foam อันนี้เป็นการตัดตามสัดส่วนที่ลูกค้าที่ใช้โปรแกรมมาก่อนหน้าเป็นผู้ให้ข้อมูลนะครับ ถ้าท่านใดมีข้อโต้แย้งรบกวน ทักเข้ามาในบริษัทอีกครั้งนะครับ เรียบร้อยทีนี้เสร็จแล้วก็ทำการปิด ไม่ต้องบันทึกซ้ำทำเสร็จแล้วครับมาดูตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเราออกมาแล้วเราค้น 0.30 ที่เราทำไปอยู่เหมือนเดิมไม่ไปไหนนะครับ คราวนี้นอกจาก 3.30 เขียวนอกก็จะมีจุด30 จิงโจ้ ผมเพิ่มอีกทีหนึ่งเลือก Metal Sheet จุด30 จิงโจ้ ทุน100เมตร แผ่น และ บันทึก มาตัวเลือกครับ ตรงนี้เราไม่ต้องพิมพ์อีกแล้ว เราเพียงแค่มาที่แว่นขยาย คลิก เลือกต้นแบบ ก็คือเอาต้นแบบเป็นที่จุด30 เขียวนอก ดับเบิลคลิก เมื่อดับเบิลคลิกปุ๊บ ตัวเลือกที่เราพิมพ์ไว้ เข้ามาทันที อันนี้เสร็จแล้วครับ ไม่ต้องบันทึกอะไรแล้วนะครับ ตรงนี้เสร็จแล้ว ดูทีนะครับว่าเสร็จจริงๆ จิงโจ้ก็คือ ครบถ้วนพร้อมใช้งานครับ